โดนๆกินเที่ยนึงแซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนนะคะพบพ้อกับยายแว้ พาแซ่บพานัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินยำปลากระป๋องนะคะ เมนูยอดฮิต <laughs> เมนูยอดฮิตตอนนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ปลากระปลาแก้มเขาก็เต็มผ้าถาดมาเป็นสวนคือเก่าพี่น้องนี่แต่อันนั้นอันนี้กวางตุ้งเหลืองนะคะกวางตุ้งเหลือง แต่แซ่บบ่ พี่น้อง เห็นแต่เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ปลากระป๋องนะคะสองปล่องนะคะ สองกระป๋องเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะมาเฮ็ดวิธีปรุงน้ำพี่น้อง แกะเป็นบ่นี่ <laughs> สองกระป๋องพี่น้องค่ะ กินเบิดบ่สองกระป๋อง เทลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แดงใจวายอยู่แถวบ้านนี่โอ้ยแต่แซ่บแท้ แต่แซ่บหลาย เอา ซ้อนงัดเลย ยายแวเอาซ้อนงัดเลยเด้อค่ะ สีอย่างๆไปจักหน่อย ยำปลากระป๋องนะคะ ผักกะหั่นไว้แล้วพี่น้องผักหอมหั่นไว้แล้ว แค่มาปรุงๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ โรย แซ่บอยู่เด้ มาคุยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงอีหยังบ่ค่ะตอนนี้ แต่ว่ายายแหวก็มักใส่อั่น พริกป่นใส่นำพี่น้อง พริกป่นขั่วเนาะ โรยๆ แต่ว่าพริกหั่นมีอยู่ดอกว่าหั่นไว้แล้ว แต่ว่าก็มักกินใส่พริกป่นโรย แซ่บเด้ บางคนก็ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องบีบบักนาวหาดจักหน่อย ใส่หลายๆมันสิเปรี้ยวแห้งเนาะ เปรี้ยวแห้งมันก็บ่แซ่บ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง ยำปลากระป๋อง บางคนก็ใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้อง เบิ่งยายแว้สิใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆหอมๆ สิเป็นรสชาติได้เนาะ <laughs> ใส่ผงนัวหน่อยนึง เพราะว่า ปลากระป๋องมีความนัวอยู่แล้ว แต่ว่าก็เติมนิดนึงเนาะค่ะเนาะ สีสัน สีสันบันเทิงบ่ บ่นะ ก็แซ่บอยู่เด้ เรียบร้อยพี่น้อง ซิมเบิ่งเกิน แซ่บอยู่ หยอดน้ำปลาใส่นิดนึง โอ้ จิตจาด จิตจาด จิตจาดขนาดเลย อู้ แซ่บแซ่บ คนหลายๆมันสิอันเละเนาะค่ะเนาะ คนหลายๆมันสิบ่เป็นตากินเนาะ โตมันสิมุ่นพี่น้อง สิบ่สวย ได้ที่แล้วพี่น้อง ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ของไล่อำไอคือเก่าพี่น้องค่ะ มาตุ๋ยนำกัน แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ หิวโลดเด้นี่ มาค่ะ มา แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ นวดครับ อ่อนๆค่ะอ่อนๆ เผ็ด ต้องเผ็ดต้องแซ่บ กินง่ายๆ เติมมะนาวอะไรอีกแล้ว ค่อยเปรี้ยวไปเลย เผ็ดบักพริกพร้อมพี่น้อง ลืมเอากระเทียมลงมา กล้วย กินลาบกินยำมันต้องผักหลายๆพี่น้อง มันกรอบ ส่วนตัวนั้น หอมเครื่อง มันมีตะไคร้หอมแดง ใบมะกรูด สุดยอดพี่น้องเอ้ย ห่อตุ้ม แกงไข่เส้นได้หล่อนกระแจบได้พี่น้อง มื้อนี้ผักหลาย อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ชิดชิด <laughs> กินไปขี้มูกย่อยไป กินคำแน่ๆไม่ติดตาเหลียก <laughs> ผักหลายหลายผักบ่ยุบเลย กินบ่ยุบ สั่นยิกๆ <coughs> เหลือบ่หลายพี่น้อง เหลืออีกคาบน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ผักก็เหลือเต็มถาดคือเก่าพี่น้อง กินบ่เบิดซื้อมาหลายโพดผักน่ะเอามาโชว์เนาะพี่น้องเนาะ กินได้แค่อิ่มนี่ล่ะผักก็ได้ ซื้อมาไว้ผักก็แพงแพงพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็กินยำปลากระป๋องอย่างอร่อยอร่อยนะคะอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วสิลาได้บ่ได้นี่ลาไปเฮ็ดงานได้บ่ได้นี่เฮ็ดแต่งานยายแว้ก็ได้เนาะพี่น้องหาเงินพี่น้องจ๋า หาเงินหาเงิน หาเงินผ่อนรถ <laughs> หาเงินผ่อนรถผ่อนบ้านกันเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อว่าคลิปลงใหม่จะได้ ดิ่งอันนี้ก็ได้เด่นด้องเด่นด้องเข้าหา FC แล้วค่ะเนาะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ แม่ใหญ่แว้ พาแซ่บพานัวเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ